สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์นะคะ ในหัวข้อ ความพอดีของชีวิต คนทุกคนมีความทะเยอทะยานเหมือนกันหมด หากต่างกันก็คงเพียงแค่ ใครจะมากใครจะน้อยกว่ากันเท่านั้น ความทะเยอทะยานที่ว่านั้น หมายถึงความคิดที่อยากจะนำพาชีวิตไปสู่จุดที่สูงสุด ดีที่สุด ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ บางครั้งความทะเยอทะยานที่ว่าก็กลายเป็นกิเลสที่ทำให้คนเราอยากได้อยากมี เมื่อได้แล้ว เมื่อมีแล้วก็อยากได้ อยากมีอีก ไม่มีความพอดีในชีวิต ไม่มีคำว่าดีที่สุด อะไรอะไรก็ไม่สมบูรณ์แบบสำหรับชีวิตเสียที แทนที่ความทะเยอทะยานจะช่วยเป็นแรงขับให้ชีวิตเดินทางไปถึงเป้าหมาย เป็นยานพาหนะที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จของชีวิต กลับกลายเป็นหอกที่คอยทิ่มแทงชีวิตให้ทุกข์ทรมาน ให้เจ็บปวด ให้ชีวิตต้องดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา เพราะความอยากที่คอยจะทะยานอย่างไม่มีที่หยุด ลองย้อนกลับไปดูต้นทุนของชีวิตของเรา แท้จริงแล้วเราก็ตัวเปล่าๆ เปลือยมากันตั้งแต่เกิด สิ่งที่ติดตัวมาก็เป็นเพียงวัตถุนอกกาย ที่สักวันก็ต้องสูญสลายหายไป หรือตัวเราเองนั่นแหละที่จะเป็นฝ่ายจากลาวัตถุเหล่านั้น โดยไม่มีวันกลับมาชื่นชมมันอีก หากเราไม่ยึดติดอยู่กับความสะดวกสบาย และไม่ยึดติดอยู่กับจำนวนเงินตราที่เราต้องหามาเพิ่มมากขึ้นขึ้นทุกวัน จนทำให้เราหลงคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะบันดาลให้เราเป็นพระเจ้าได้ ทำให้เราอยู่เหนือคนอื่น และทำให้เราเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เราจะค้นพบว่าจริงๆแล้วเราก็แค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่มีความสุขในชีวิตได้ ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายได้ ทานอาหารแต่ละมื้อได้อย่างอิ่มหนำสำราญ มีเวลาให้ดูหนังดีๆ มีโอกาสฟังเพลงเพราะๆ มีห้วงเวลาที่ได้อยู่กับคนที่เรารัก ได้ทำอะไรดีๆแก่เขา ได้สังสรรค์กับครอบครัว ทำให้คนในครอบครัวมีความสุข และไม่ต้องใช้ชีวิตด้วยการวิ่ง วิ่ง และวิ่งเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ หากวันนี้เราต้องเหนื่อยกับการวิ่งอยู่ตลอดเวลา ลองแวะพักเพื่อให้ตัวเองได้ชื่นชมสิ่งต่างๆเสียบ้าง เราจะได้มีเวลาเป็นของตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องกังวลและเป็นทุกข์เป็นร้อน ที่จะต้องรีบไปให้ถึงปลายทาง ปล่อยใจเพลิดเพลินไปกับการหาความสุขของชีวิตดีกว่า เมื่อเรามีความสุขแล้ว เราก็จะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เมื่อเราพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เราก็จะเห็นตัวตนของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น เมื่อนั้นเราก็จะได้ไม่ต้องวิ่งวิ่งวิ่งให้เหนื่อยแรง และทุกอกทุกใจเหมือนที่เคยเป็นมา ความรักจะสมบูรณ์แบบได้ ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนสองคน ชีวิตจะสมบูรณ์แบบได้ ก็ต้องอยู่ที่ความพอดีของการใช้ชีวิต ว่ากันว่า บางทีความสมบูรณ์แบบของชีวิต ก็ไม่ได้อยู่ที่ความเร็วของการเดินทาง แต่อยู่ที่เราสนุกกับการเก็บเกี่ยวความสุข ระหว่างการเดินทางต่างหาก ความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเรายิ้มบ่อยแค่ไหน มันอยู่ที่ว่าเรากำลังยิ้มกับอะไรมากกว่า ไม่ต้องยืนในจุดที่ดีที่สุด แค่มีความสุขในจุดที่เรายืนก็พอ ขอบคุณความไม่มีที่ทำให้รู้วิธีลุกขึ้นสู้ จำช่วงเวลาที่ลำบากเอาไว้ ในวันที่สำเร็จจะรู้ว่ามันมีค่าแค่ไหน ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ไหน แต่มันอยู่กับการแสวงหาและความอดทน ความล้มเหลวที่น่ากลัวที่สุด คือการกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ ถ้าเราทำอะไรไม่ได้ ลองมองโลกในแง่ดี และคิดบวกดูบ้าง จะได้ไม่เครียดจนเกินไป ลืมเรื่องราวร้ายๆ สิ่งใดไม่ดีจงมองข้ามไปบ้าง มาให้กำลังใจตัวเอง ด้วยคำคมความสุข โพสต์แคปชั่นชีวิตที่มีความสุข คนโพสต์ก็สุขใจ คนอ่านก็รู้สึกดีไปด้วย สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใช้เงินเป็น การที่สามารถจัดการรายรับรายจ่ายของตนเองได้ คือการใช้เงินเป็น มีเงินรู้จักเก็บ รู้จักใช้ เป็นหนี้ให้พอดี มีชีวิตที่เหมาะสมกับตนเอง วันนี้คนปฏิเสธเรื่องการเป็นหนี้ไม่ได้ การเป็นหนี้ การใช้จ่ายที่เหมาะสมกับสถานะที่ตนเองหามาได้ ทุกคนต้องมีการบริหารจัดการรายรับรายจ่ายของตนเองและครอบครัว การมีครอบครัวที่ดี และครอบครัวที่อบอุ่นและมั่นคง ให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นกำลังใจที่ดีในการทำงาน เพราะครอบครัวก็เหมือนภูมิคุ้มกันเป็นกำลังใจในการที่เราสามารถเผชิญกับอนาคต หรืออุปสรรคในชีวิตได้ ทำให้เรามุ่งมั่นในการทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ฉะนั้นครอบครัวเข้มแข็ง สังคมก็ย่อมมั่นคงเสมอ สุดท้ายอยากจะฝากไว้ว่า สิ่งที่สำคัญมากที่สุด และมีผลต่อความสุขคือ ความอบอุ่นในครอบครัว ยิ่งอบอุ่นมาก ความพึงพอใจก็สูงขึ้น เมื่อคนใกล้ตัวมีความสุข เราก็มักจะมีความสุข ดังนั้นนะคะ อันดับหนึ่งของความสุข คือครอบครัว สวัสดีค่ะ